แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้ครอบครองตั้งประเทศเขตแดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จูโจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดเทินชโย เราเราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยมวยด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ด้อย จนย่อยยับ อย่างก็กลับคงคืนได้ชื่นแน่ ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสันหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี เมื่อภัยมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย สวัสดีค่ะ คลิปนี้หมีกุ๊กกิ้งก็จะมาเล่าข่าวให้ฟังนะคะ สลดผู้ใหญ่บ้านหญิงขี่จักรยานยนต์ถูกรถเกรดถนน ทับดับสยอง วันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีเหตุรถเกรดเดอร์ชนและทับผู้ขับขี่และรถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านหนองโบดหมู่ สิบเจ็ด ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำแดง ทะเบียน หนึ่ง กบ สี่หนึ่งเจ็ดสอง บุรีรัมย์ ถูกรถเกรดเดอร์ทับพร้อมทั้ง รถเข็นบรรทุกหญ้า จนราบแบนไปกับพื้น ในที่นี้พบร่างนางสมพรศรีมา ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบเจ็ด บ้านหนองโบด ตำบลตาจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ นอนเสียชีวิตอยู่คารถเกรดเดอร์ สภาพกระดูกตามร่างกายหักหลายแห่ง สอบถามนายเทียบแก้วแสนปัน บ้านเลขที่ สี่ทับสอง ตำบลคะเนเจอ อำเภอแม่ระนาด จังหวัดตาก อายุ ห้าสิบ ปี ซึ่งเป็นคนขับรถเกรดเดอร์ เล่าว่าตนขับรถเกรด เดอร์ ตามคำสั่งของนายจ้างตามปกติ พอมาถึงจุดสิ้นสุดของดิน ได้จอดแล้วก็ถอยรถเพื่อจะกลับหันหน้า ช่วงเกิดเหตุยอมรับว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย มารู้ตอนที่เหยียบรถผ่านมาแล้วจึงจอดรถลงไปดู ต่อมานางบรรจบชำนาญกองอายุ ห้าสิบสี่ ปี อยู่ที่ตำบลตาจง ซึ่งเป็นน้องสาวผู้เสียชีวิตเดินทางมา ก็ร่ำไห้เมื่อเห็นสภาพของพี่สาว โดยนางบรรจงเล่าว่าพี่สาวไปเกี่ยวหญ้าที่สวนเพื่อจะเอามาให้วัวที่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน นางบรรจงบอกต่อว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะที่บ้านพี่สาวอยู่กับสามีซึ่งเป็นตำรวจเพียงสองคน ส่วนลูกสามคนของพี่สาวทำงานอยู่ต่างจังหวัดทุกคน ซึ่งไม่คิดว่าจะเกิดเรื่องนี้ขึ้น ด้านสารวัตรกำนันกล่าวว่ารถเกรดมาเกรดถนนตามโครงการของกรมพัฒนาที่ดิน ซึ่งจะมีโครงการพัฒนาถนนทางเข้าไร่นาของชาวบ้านเป็นประจำ โดยปีนี้ได้ทำถนนระยะทาง สอง กิโลเมตร หลังจากปรับดินแล้วได้มีการเอาลูกรังมาลง แล้วก็มีรถเกรดมาเกรดดิน
สารวัตรกำนันกล่าวต่อว่าสาเหตุน่าจะมาจากผู้เสียชีวิตได้ขี่รถจักรยานยนต์แล้วเอารถเข็นพ่วงหลังเบาะใส่หญ้าที่เกี่ยวมาเต็มคันรถแล้วขับจะกลับบ้าน คาดว่าน่าจะโดนรถเกรดซึ่งขับช้านำหน้า คนขับขี่จักรยานยนต์จึงพยายามขับจี้ไปโดยไม่รู้ว่า รถเกรดจะถอยรถเพราะว่าสิ้นสุดระยะทางเกรดแล้วทำให้เกิดเหตุสลดดังกล่าวสำหรับผู้ใหญ่บ้านหญิงที่เสียชีวิตจะครบวาระเกษียณอายุราชการในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้แต่มาเสียชีวิตก่อน
แผ่นดินสยามงามประเทืองว่าเมืองทอง ได้เข้าครองตั้งประเทศแค่แดนสง่า สืบเผ่าชนดึกดำบรรพ์โบราณลงมา รวมรักษาสามัคคีทวีไกลบางสมัยศัตรู จู่โจมตี เราพลีชีพรวมรวมลุกไหล เขาเลือดไม้มงพดุงเกรียงไกร สยามสมัยโบราณรักตลอดมา แผ่นดินสยามคือว่าเนื้อของเชื้อไข น้ำรินไหลคือ ว่าเลือดของเชื้อข้า เอกราชคือเจดีย์ที่เราบูชา เราจะสามัคคี รวมมีใจ รักษาชาติประเทศ เอกราชจงดี ใครย่ำยีเราจะไม่ละให้ เอาเลือดล้างให้สิ้นแผ่นดินเรื่องงามสถาปนาสยามให้เถิดทานชโย เราทั้งหลายขอนำกายถวายชีวิต รักษาสิทธิอิสระณแดนสยามที่พ่อแม่สู้ยอมมัวด้วยพยายาม ปราบเสียงน้ำให้ พินาศชาติมาแม้ถึงภัยให้ได้ จนยอ ยับ อย่างก็ปรับคงคืนได้ชื่นนา ควรแก่นามงามสุดอยุธยา นั้นไม่ใช่ว่าจากข้าสนหมดคนดี เราเราทั้งหลายเลือดและเนื้อชาติเกรียงไกร มีให้ใครเขาเหยียบยำขยำขยี ประคับประคองป้องสิทธิอิสระเสรี มือไพมีช่วยกัน จนวัน ตายจะสิ้นชีพไว้ชี ให้ลือลั่น วารมันรักชาติไม่ขาดสาย มีไมตรีดียิ่งทั้งหญิงทั้งชายสยามไม่วายผู้มุ่งหมายเชิดชัยชโย